รอยแดงรอยดำสิวต่างกันไหม ดูแลเบื้องต้นอย่างไร มาฟังคำตอบจากหมอเหมี่ยวกันนะคะ หลังจากที่สิวอักเสบยุบลงไปแล้ว หลายคนก็มักจะกังวลกับร่องรอยที่ทิ้งไว้บนผิวนะคะ ทั้งรอยแดงและรอยดำค่ะ ซึ่งรอยทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของการเกิดและก็ลักษณะที่เห็นนะคะ สำหรับรอยแดงนะคะ หรือชื่อทางการแพทย์ที่เรียกว่า post inflammatory erythema จะเกิดจากการอักเสบของผิวหนังนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นเลือดฝอยบริเวณนั้นมีการขยายตัวอยู่ค่ะ เลยทำให้เห็นเป็นรอยแดงๆนะคะ ส่วนรอยดำนะคะ หรือที่เรียกว่า post inflammatory hyperpigmentation เกิดจากการที่ผิวหนังของเรามีการผลิตเม็ดสีออกมา ในบริเวณที่เคยมีการอักเสบนะคะ ทำให้เห็นเป็นรอยสีดำๆค่ะ การดูแลผิวเบื้องต้นที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับทั้งรอยแดงและรอยดำก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดด แล้วก็การทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยป้องกันการเกิดรอยได้ค่ะ สำหรับรอยแดงนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ ก็อาจจะช่วยทำให้รอยแดงจางลงได้เร็วขึ้น ส่วนรอยดำนะคะ สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ช่วยเรื่องลดเลือนจุดด่างดำ เช่นวิตามินซี อะบูติน หรือไนอาซินามายได้ค่ะ อย่าลืมติดตามสาระเรื่องราวดีๆ จาก Kanwara Clinic ในคลิปถัดไปนะคะ